โยสวัสดีครับ เราวัยรุ่นผู้ชื่นชอบ Roblox วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Get to the Top นะครับ ก็ในเกมนี้ให้เราขึ้น เฮ้ยโทษโอ้โหพังแบบตุ้มตามนะครับ ในเกมนี้ก็ให้เรา กระโดด ขึ้นไปที่ tower นะครับ กระโดดขึ้นไปเนี่ยไต่แบบเสาเนี่ย tower ไต่ขึ้นไปนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยมันจะเป็นปุ่มให้เรากดนะครับ ภารกิจของเราตอนนี้คือการขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่มีอะไรมากให้เราขึ้นไปบนไป ช่อง ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อ ปุ่ม ไปไม่ถึงเว้ย ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงไปไม่ถึงได้ไง เฮ้ยไปไม่ถึง นี่โป ลองโปไว้ก่อน วิชา วิชา โอเคนะครับ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ มันโดดยาก โอ้ จะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ โดดไป โดดไป นะฮะ อุปสรรคเกมนี้คือมัน ก็เป็นแท่นกระโดดนี่แหละ ที่ว่ามัน อยู่แบบไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่ ไม่ถึง ไม่ถึงใช่ไหม ไม่ถึงหรอ เฮ้ย ผู้หญิง คุณน่ะใช่อุปกรณ์ของผมอ่ะ โดดขึ้นไป โดดขึ้นไป เฮ้ย ตอนนี้มีคนนำไปสูงมากครับ จะต้องไปที่ไหนได้ เอาชิต อึ๊บ โอเค เราต้องกะการกระโดดที่ดีนะ ถ้ากดโดดไม่เป็นนี่คือมันทั้งหัวติด ทั้งไม่ถึง ทั้งอะไรก็ไม่รู้ ไป ค่อยๆไป อุ้ยชึบ อย่านะ ฮึบ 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 โอเค โอเค ฮึบ ไปเลย ไปเลย โอเค ตอนนี้ผมอยู่ โอ้ยาจ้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 า กำลังจะบอกเลยว่าอยู่คนแรก <laughs> กลายเป็นคน ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถึงไหม ไม่ถึง ถึงดิ อ่ะ ถึง โอเค โอเค ฮึบ เอาไปนี่ ไปนี่ ไปนี่ก่อน ไม่ เอาสีเขียวก่อน สีฟ้า อ่ะ เฮ้ย สีเขียวก่อน ชนดิ ข้างบนอ่ะ นี่ ไม่ถึง ชิบหายละ ไงตอนนี้เนี่ย ฮึบ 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 เอาไหม เอาไหม ตรงนี้ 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 แล้วก็ ตกมายังเยอะเลย เมื่อกี้เรามาทางไหนเราควรไปทางนั้นนะ โอเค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  โอ้ยนะครับโอ้ยมีคนนำไปสูงมาก เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งเฮ้ยเชอะเรามานี้ก่อนนะฮะ อันนี้ เราขึ้นไปอันนู้นดีกว่าไหมอันนี้นี่ เราก็มานี้เปลี่ยนมาโอเคออกมาฮึบ ฮึบ อึบ เอฟ อึบ โอเคอะไรต่ออันนี้ อันนี้สีแดงสีแดงนี้สีแดงนี้แล้วก็ไปสีอะไรต่อดีวะเนี่ย ลงปุ๊บอ่ะสีนี้อ่ะฮะ โอเคเดินไปกระโดด กระโดด คุณผู้หญิงไปไกลมากคุณผู้หญิงไปไกลมาก ไกลที่สองเนี่ยไม่นะ เดี๋ยวเวลาน้อยมากเออไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้ อ่าไม่ทันนะครับก็เห็นไหมครับว่าบนสุดอ่ะจะมีปุ่มให้เราไปกด แล้วคุณก็จะยืนแอคอยู่ตรงนั้นแหละไม่มีอะไรมาก โอเคไม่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 เฮ้ยจ้า จ้าจ้าจ้า อ่ะต้นมันก็ง่ายๆแล้วมันเริ่มเยอะขึ้นมันก็ยาก โอเคโอเค ใจเย็นนะ ใจเย็นนะหยุดพูดเยอะก่อนหยุดพูดเยอะก่อนพูดน้อยๆพูดน้อยๆทำไมเขาโดนสูงจัง ตามไปตามไป ตามคนชำนาญไป โอเค โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง อืม อืมฮึอืมฮึ ไปซะไปเฮ้ยชาอันนี้ก่อนอันนี้สีเขียว สีส้มโอ้โหนี่เป็นไงวะเนี่ย ชิดไว้ชิดไว้โอเค โดดขึ้นไป ต่อไปอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เฮ้ยมีคนโดดตามเราเฮ้ยตก ปึ๊บ โอเคต่อไปอันนี้อ่ะ ถึงปะปึ๊บไม่ถึง เป็น ที่ทาง อันนี้โอเคสีฟ้านี้ แล้วก็เข้ามาข้างใต้เดินไป โดด โอ้โหโหใส่กิ้งเลย อือหืออือหือ อือมองยากมาก โอเค โอเค เอ้ยผมไม่ใช่ที่หนึ่งใครเอ้ยโหผมมันอ๋ออยู่ไอ้ นี่คนนึง โอ้โห ไม่ทัน อุตส่าห์ใช้เลยนะสิ้นเปลืองอ่ะ ไอ้หน้าเหลี่ยม <coughs> ทำไมครับ เราจะต้องชนะให้ได้สักครั้งหนึ่ง โอ้ย ยากมากเลย นี่มัน โอเค มันโดดยากนะ มันก็เชิงเริ่มได้เลยแหละ แต่มันแค่โดดยากแค่นั้นแหละ ตามไป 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 ไอ้หน้าเหลี่ยม ฉันไม่แกฉันพันอย่าเบียดกันสิ นี่ก็ได้นี่ อันนี้ แบบนี้ก่อน อันนี้ โอเค ปึ๊บฟับ ไม่ชอบ โอเค ทางไปนะครับ ก็ โอ้โห โอ้โห ท้ออะไรอย่างงี้ เจ โอ้โห ไอ้หน้าเหลี่ยมมันขึ้นไปอีกแล้วนะ โอเค ความพยายามที่ไหนความสำเร็จที่นั่น ชบ อันนี้ก่อน อันไหนก่อนวะ อันนี้ อ่ะฮะ อันนี้ ขึ้นไป ไป โอเค โอเค ไปโน้น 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 อันโน้น อันนู้นก่อน ไปโน้นใช่ไหม ขอบขอบ โดดขึ้นมา ไปนี้ กลับไปข้างหลัง ขึ้นทางนี้ มันกระโดดขึ้นไป ตึ๊บ อัพ เป้ง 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 โอเค ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไม่ถึง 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 ตก อ่ะ หาอื่นแล้วหาอื่น เฮ้ย ไปเร็วเกิน โปนะเนี่ย เฮ้ย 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 โปนะ โปนะ โปเร็วนะ โอ้ย ชึบ อันนี้ อึบ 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 อันนี้ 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 แล้วก็อัน โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย จำทางไม่ได้จริงๆไป มันจะชนะแล้วให้มันชนะไปเถอะ เอายอมแล้ว ยอมแล้ว เอาเลย เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาที่มึงสบายใจเลย ไม่เอาแล้ว ยอมแล้ว โอ้โห ไปเลย เจ้าหัวเหลี่ยม เฮ้ย โอเคนะครับ เริ่มใหม่กันอีกรอบหนึ่ง แล้วจะชนะให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โอเค generate เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป โอ๊ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยชึบ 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 เอ้ยชึบเอ้ยชึบ ชึบ ไม่ ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ไปต่อ ทางนี้ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กลับไปทางนี้ไปทางนี้ก่อน นี้ก่อน ชึบ ถึง โอเค ไม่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  เอ้ยฉันจะต้องชนะ What? เอาจริงดิผมถึงก่อนนะเมื่อกี้อะ โอ้อะไรวะ ไม่เฟยเลย ตกโกงแล้วรู้ก่อนเลย โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะไต่ไปแบบ รอบๆนะ โอเค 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 โอเคครับไต่ไป ไม่ถึง ไม่ถึงตรงนั้น โอ้ยทำยังไงดีล่ะ โอ้ โอเคครับ ยากมาก ไอ้นู่นจะไปแล้วนั่นน่าจะได้แล้วมั้งโดดที่นี่ได้แล้ว อะไรวะ ทางไม่ สับรกคุกคิกใช่ไหม ไปไม่ได้ ฉันไปแล้ว มันจะต้องมีทางแหละมันมีทางให้ไปเสมอ โอเค โอเค ฮึบ ฮึบ เราใช้เทคนิคการหยิบหัวมันนะครับ <laughs> หยิบหัวขึ้นมาวะ <laughs> เย้ โอเคนะครับ โอ้จบสักทีนะ ยากจริงๆนะ เอาว่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย วี วี แดบ